ไม่แผ่นแรกมันจะไม่ติดอยู่แล้ว เออ
ไม่ติดด้วยแผ่นที่สอง
อ่า เพราะว่าเกมนี้ต้องแปะจุดที่เราคิดว่าสำคัญที่สุดและมีความหมายกับคนที่แปะที่สุด
มือแล้วกันทำมาหากิน
เอาแปะให้เสร็จสับแล้วค่อยแปะทีเดียวแล้วเราขยับมันเยอะเดี๋ยวมันจะหลุด
อยู่
เราต้องทำงาน
สามแล้วสามแล้ว
คนเราต้องมีหัวใจในการใช้ชีวิต 1 2 3 5เนาะ5อัน
ห้า
โอ้ ไว้ก็เต็มแล้วเนี่ย
มันจะหลุด
เอาให้สบายใจอ่ะ เอาเถอะ
ตรงไหนสำคัญเนอะ
มีคนบอกว่าตรงไหน
คนเราต้อง
คางไหมตรงคางไหม
ไม่ได้มาตรฐานเลยนะเนี่ย มีหนวด
ไม่ติด หลุดหมด
เอออ่ะ
โอ๊ย มันหลุดหมดแล้วอ่ะ
มันอาจจะต้องเป็นแบบอันเล็กๆอันเล็กๆนู่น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 อันเล็กๆนู่น
ไหนลองอันเล็กดีกว่า ลองอันเล็กอันเล็กได้อยู่ อยู่ไหม
อืม
อยู่
สองข้างเลยเพราะว่าต้องใช้มือทำมาหากิน แล้วก็อันนี้สำคัญ
มันก็ปีทอง
นาฬิกา ต้องมีแขน
โอ้ยแปะซอฟต์มาก
เนาะ
10 อันเด้
มันต้องมีความสำคัญนะแปะไปอ่ะ
โอ้มีคนบอกเอากาวร้อนใจเย็น ใจเย็นเย็น
จมูกหายใจแต่ว่าแปะ
เออ
อุ้ยอันนี้ไม่เอาได้
จะอยู่ไหมน่ะ
อยู่มันคือเหล็ก
<laughs>
เหมือนนี่เลย <laughs> ในกังฟูแพนด้านี่เป็นตัวปู่อ่ะ
จะหลุดปะ เราไม่กล้าขยับด้วยไงกลัวมันหลุด
อย่าเพิ่งพูด
อย่าแล้วเนี่ย
1 2 3 4 5 6 7 8 9ยกขามามันต้องใช้เดินในชีวิตประจำวันมาแล้ว
เกลียดกันว่าทำแทนแม่ คืออะไรคือแม่อยากทำเหรอ
ตัวแทน
อ่ะครบ10อย่าง
อ่ะแล้วก็เอาออกเลย
พี่ให้แล้วก็เอาออกโดยการใช้ปากแต่ว่าใช้ปากพี่ฟ้าในการเอาออกเอาออกเองอ่ะเอาออกเอง
อ่ะเริ่มเอาเลือกเลือกเริ่มเริ่มเริ่มเลือก
เริ่ม เริ่ม ลูกแปะเองก็ต้องเอาออกเองด้วยนะประเด็นอะ ว้าวได้เห็นนาฬิกาแบบไกลๆเลยอะ
ดูให้เต็มตาน้อง
แสบตามองไม่เห็นเลย
นี่ระหว่างที่เล่นเกมกันอ่ะอย่าลืมกดตะกร้ากันด้วยนะ
ห้ามเอาหมอนบัง คนทางบ้านบอก
ใครเปิดอะไรคะ
ทางบ้านบอกสองที่สุดท้ายขอเป็นคางกับคอ สองที่สุดท้าย
นี่ไง ไปแล้วไง
เอาข้างบนสองข้างบนก่อนเหลืออีกสองอัน
คอยังอยู่เหรอ
ยังอยู่
คอต้องเป็นอันสุดท้ายเลย
ทำไงก็ได้มันหลุด
ช้าช้า
พ่วงกับ
เพิ่มกับ เป็นฉากนี้ต้องช้าช้า โอ้
กั้นหายใจอยู่
ใจเย็นช้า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  ช้าช้าไม่ต้องรีบ
ไม่เหนื่อยอ่ะ
ช้าไม่ต้องรีบ
เอาที่ทุกคนสบายใจเห็นทุกคนยิ้มได้ก็โอเค
ขนลุก
เอา บูลลี่
เขินแทนเลย
หมดยัง
สุดท้ายนี้ต้องแบบช้าๆนะเพราะว่า
อย่าง ไม่ใช่นะดึงเนื้อมาด้วย
แม่งดังบึกเลยเมื่อกี้
เฮ้ย อีกแล้ว ใช่ไม่ใช่ มันแปะไม่ติด
I mean.
อะไรอ่ะ ยิ่งปวดฉี่อยู่
มันแปะไม่ติด แต่ว่า โอ๊ยมันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย
กี่ชิ้นนะ
10
10อ่ะเริ่มจากเบาๆนี่ตรงนี้
10 อันนะ
4 5 6 7 8 9 10ผม ไม่สวย ไม่สวย
ไม่อยู่ เมื่อกี้มีหัวใจแล้วมีสมองด้วย ในการใช้ชีวิต
ไม่ต้องถูกอะ คิ้วยังไม่หายเลย ลิ้น
อ้าวหลุดไปแล้วเหรอ
เอาอะไรอ่ะ ไม่ได้แตะไม่ใช่เหรอ
อ๋ออยู่นี่อยู่นี่
ผิวมันแห้งมั้ง
อย่าขยับอย่าขยับเดี๋ยวมันหลุดเดี๋ยวมันหลุด
ปากกาจี้ ปากกาจี้
1 2 3 4 5 6
ไม่บอกว่ากาวร้อนแต่ใจเย็นๆก่อนแป๊บนึง
ที่หน้าติดดีไม่ใช่นะหน้ามัน1 2 3 4 5 6 7
โอเค
10ปะ
ครบแล้ว
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10แล้ว เอา
อืม
แม่งเอ้ยติดใกล้รักแร้ด้วย อ่ะเราตรงนี้อยู่ตรงไหนวะ ตรงนี้อยู่ตรงไหนอะ
อืม
อันนี้อยู่ตรงไหนอะ
เก็บเองอ่ะ
ปวดฉี่ด้วย อยู่เฉยเดี๋ยวมันหลุด เหนื่อยเหมือนกันเนาะเนี่ย รู้ว่าทุกคนกั้นหายใจ
อะไรเนี่ยอ๋อตกใจหมดเลย
ดีดี
ดีดี มันจะเขมือบจมูกเลย มุมนั้นน่ะมันน่ารัก แต่มุมเนี้ยจังหวะอาปากก็คือจะเขมือบจมูกละ
ไม่จะบอกว่าเนี่ยมันก็เป็นเสน่ห์อีกหนึ่งอย่างของ เนี่ยมันก็เป็นเสน่ห์อีกหนึ่งอย่างของแฟนคลับอิงลอต แค่นี้ก็คือกรี๊ดกันแล้วแค่นี้ก็ดีใจแล้วก็ ดีใจที่ทุกคนสบายใจแล้วก็ มีรอยยิ้มมีเสียงหัวเราะนะคะ